มีคำตอบอะไรบ้างไหมเนี่ย เอาใครครับเนี่ย ไงล่ะ โอ้โห เราจะเจอกับมีอานะครับ หน้าตาเธอเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับเนี่ย สวัสดีครับผม JOETHz ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JOETHz 18 นะครับสำหรับช่องนี้ก็จะมีเฉพาะเกมจีบสาวเพียวๆเลยนะครับ และส่วนใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปเกมจีบสาวออกมาเยอะๆนะครับ ก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ พอกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับ นี่ก็จะมี donate สนับสนุนช่องนี้แหละนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดรายได้ที่ YouTube นะครับทุกคนนะ ก็ฝาก donate กันด้วยแล้วกันนะครับ นี่มีอยู่สามแบบนะครับที่ donate นะ นี่ก็จะมีประชาชนนามิแม่เล้าครับทุกคนนะ เป็นหมายเลขสิบแปดนะครับ แล้วก็เป็นยศเจ้าสัวนะครับ นี่เป็นโรบินเลยนะครับ สวยสุดจัดนะครับ นี่แล้วก็ถ้าใคร donate แล้วนะครับ ก็จะสามารถดูภาพที่ผมวาดได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นภาพแบบแนวการ์ตูนแบบนี้แหละนะ อืม ก็เป็นภาพสวยๆนะครับ ที่ผมวาดไว้นะครับ นี่แล้วก็จะมีวิธี donate ด้วยนะครับ ผ่านแอป True Money Wallet ได้เลยนะครับ ทุกคนนะง่ายๆนะครับ ก็จะมีวิธี donate อยู่เนาะ อืม นี่เลยครับ เนี่ยจะเป็นภาพ demo นะครับ แล้วก็ภาพพวกนี้ก็จะเป็นภาพที่ลงสีแล้วสวยๆนะครับ ก็จะมีภาพออกมาเรื่อยๆ เพื่อขอบคุณทุกคนที่ donate กันเข้ามานั่นเองครับ ก็ฝาก donate ให้ด้วยละกันนะครับ ตอนนี้มี ยี่สิบเอ็ด คนนะครับที่ donate มา <laughs> อยากจะให้เยอะกว่านี้นะครับ จะได้มีกำลังใจในการนำคลิปออกมาเยอะๆนะครับ ฝากด้วยละกันนะครับ สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Summertime Saga นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก donate เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับ เปิดช่องใหม่แล้วนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เป็นเว็บ donate ปลาทองนะครับสำหรับช่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ช่องนี้ก็เป็นเกมจีบสาวนะ ถ้าอยากให้ทำคลิปออกมาเยอะๆ ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปกันด้วยนะครับ ทุกคนนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นี่คลิปจะได้ออกมาเยอะๆเนาะอืมผมจะพูดแบบนี้ทุกคลิปเลยนะครับ ทุกคนนะอืม donate ให้ด้วยละกันนะ จะได้ไปเติมค่าน้ำค่าไฟนะครับ ทุกคนนะอืมโอเคลุยกันเลยละกันนะครับ ในตัวเกมใหม่ภาคนี้ผมรู้สึกว่าไม่มีเพลงเลยนะ เออ เพลงไม่มีหมดทุกคนเปลี่ยนไปนะ แต่ภาพจะเป็น สิบหกต่อเก้า แล้วนะครับ ในช่องนี้ก็จะเล่นแบบชิวๆนะ อืม ก็อาจจะไปช้านิดนึงเนาะ อืม เพราะว่ามันเป็นภาคใหม่ด้วยเนาะ อืม และก็ในเวอร์ชันใหม่นะครับ เขาบอกว่าจะเป็นเปิดเทอมวันแรกนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องของดับบี้กับเจนนี่สองคนนะครับ ทุกคนนะปะพร้อมแล้วก็ไปกันเลย และตัวเกมตัวนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะ เป็น beta นะครับ ทุกคนนี่เราก็จะได้ใช้สูตรโกงนะครับ ทุกคนนะ เล่นแบบธรรมดา survival ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็เล่นแบบเวอร์ชันใหม่เลยยังไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันตัว test เนาะ อ่ะ โอเค ไปกันเลย แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตัวละครได้นะทุกคนนะ นี่ อ่ะ โจ เอส แซด อะไรสักอย่างเนี่ย ภาษาไทยด้วยครับทุกคนป่าลุยกันเลย วันที่สามมีนาช่วงฝนตกตอนบ่าย เอ้านี่ไงมีเสียงเพลงแล้วว่ะ เออ ตอนเริ่มฉากนะไม่มีเสียงเพลงนะ อืม เข้าเกมมีเสียงเพลงว่ะ พ่อของผม ได้จากไปไม่มีวันกลับเลยจริงๆ เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เมื่อผม อ๋อ เมื่อเขาอายุสี่สิบนะครับ แล้วก็ทิ้งผมไว้ตามลำพังไว้กับครอบครัว อื่น อืม สาเหตุการตายยังไม่รู้ มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยมาก พวกเขาอยู่ ที่บ้าน ทั้งสัปดาห์แต่ก็มีคำตอบให้กับผมเลย และไม่พบหลักฐานแน่ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา ผมไม่ได้ได้ พ่อผมไม่ได้รับ ความยุติธรรมเลย ผมรู้สึกหนักใจมาก โชคดี เพื่อนของพ่อของผมน่ะ รับผมมาเลี้ยง นี่ก็คือดับบี้กันเองเนาะในเนื้อเรื่องนะครับ ตัวเกมในเวอร์ชันใหม่จากที่ผมเล่นดูนะครับ เหมือน เราจะไม่ต้องเลือกอะไรแล้วนะครับ ตอนเริ่มเกมเนาะ ว่าจะเลือกอีฟเป็นผู้ชายผู้หญิงนะ หรือว่าจะไปช่วยลุงโทนี่ปั๊มลูกหรือเปล่านะครับ ไม่มีแล้วเนาะ นี่ไง ผมได้เจอกับป้าใจดี เธอเป็นหญิงสาวที่ใจดีมาก ในคืนวันงานศพ ฉันได้ยินเสียงร้องไห้ ในครัว อืม ในที่สุด เธอก็ รู้สึกเสียใจมาก ดูเหมือนว่าพ่อของผม จะเข้าไปพัวพัน กับชายชุดดำไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> กับคนเร็วๆนะ แต่ คนที่กำลังกดดันก็คือเธอ จะต้องชดใช้หนี้ให้กับพ่อของผม อ๋อ เนื้อเรื่องเหมือนจะเปลี่ยนไปนิดนึง หรือแต่ก่อนผมอาจจะแปลผิดมาแต่นั้นมาเลยก็ได้ <laughs> อ่ะ เฮ้ย ดับบี้จะต้องชดใช้หนี้ให้พ่อของพระเอกนะ ประมาณนั้นนะครับ ผ่านไปหนึ่งเดือน เรื่องต่างๆก็คลี่คลายในที่สุด ฉันรู้สึกว่าชีวิตมันต้องเริ่มใหม่ และนี่ก็คือวันแรกที่ผมจะต้องไปที่ มหาวิทยาลัย คงดีไม่น้อยถ้าฉันได้พบเพื่อนฉันอีกครั้งหนึ่ง มีสามสิ่งที่จะต้องทำก่อนจะปิด เทอมเนี่ย หนึ่งฉันต้องหาเงินเพื่อช่วยใช้หนี้เงินของพ่อของฉัน สอง ฉันต้องเปิดเผยการตายของพ่อของฉัน และสาม เอ๊ะ ฉันต้องหาวันที่สำหรับอะไรสักอย่างนะครับเนี่ย อ่านไม่ออกอะทุกคน เฮ้ย งานเข้าแล้วไม่ใช่ ฉันต้องหาความสนุกหรอมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือหาจีบสาวๆในเมืองแหละผมว่านะครับ เฮ้ย ฉันเบื่อตอนเช้าที่สุดเลย ไม่มีข้อความจากเอริกเลยนะเนี่ย บางทีมันอาจจะยังไม่ตื่นเลย เอาล่ะ กูจะไปเพอ กูจะไปเซอร์ไพรส์มันระหว่างตอนไปโรงเรียนแล้วกัน นี่ และตัวเกมก็จะแนะนำเรานะครับทุกคนนะ ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมือง Summertime Villa นะครับ นี่ก็คือหยุดชั่วคราวโหลดบันทึกอะไรต่างๆนะครับ นี่คลิกตรงนี้ได้ นี่ก็คือบอกวันนะครับ แล้วก็บอกสถานที่ของคนว่าอยู่ตรงไหนกัน ต่างๆนี่เนาะอืมอันนี้ก็คือ อ่าแผนที่แมปนะในซัมเมอร์วิลแห่งนี้อืม มา นี่ก็คือกระเป๋านั่นเองครับเอาไว้เก็บดิดโดอะไรวะเนี่ยฮะ <laughs> แล้วก็มือถือครับอืมมันจะบอกกิจกรรมต่างๆก็คือรับ quest นั่นเองครับแล้วก็อันนี้ก็คือเงินที่เหลือของคุณหุ้ยหมื่นเหรียญเลยเหรอพระเอกเนี่ยโคตรรวยเลยว่ะ หมื่นเหรียญนี่สามแสนเลยนะทุกคนใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> พระเอกมีเงินสามแสนเลยนะครับเนี่ยใช่ไหม นี่แล้วก็นี่ก็คือวันที่ของคุณเช้าบ่ายเย็นแล้วก็กลางคืน นี่เช้าเที่ยงก็ได้นะอืมประมาณนั้น โอเคครับทุกคนขอให้มีความสุขกันนะขอส่องกล้องหน่อยได้ไหมอ้าวฉันควรไปได้แล้วนะ <laughs> อ้าวจังงันเจียว เฮ้ย พี่สาวทรงโตของเราโอ้โหยืดเส้นยืดสายซะด้วยไม่ธรรมดาเลยเชียวเธอเนี่ยอ้าวตกใจว่ะอะไรวะนั่นอืม โอ้โหอลังการขนาดนี้เลยเหรอครับคุณพี่ ทำไมไม่ถ่ายรูปไว้เลยล่ะดูขนาดนี้เนี่ยโอ้ยถ่ายได้เหรอครับ <laughs> โอ้ยขอโทษด้วยครับแม่ตกใจกับแตงโมของพี่สุดๆไปเลยนะ เฮ้ยเก็บความทักทายของแกไว้เถอะไอ้ขี้แพ้เอาซะงั้นเชียวอ๋อก็คือสคริปต์เก่านะพูดคำเดิมเลยนะทุกคนนะ เฮ้ยเจนี่มีปัญหาอะไรเหรอเนี่ย แล้วนายคิดว่าจะมีปัญหาอะไรเอ้าไม่มีชื่อตรงนี้ว่ะเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคนพูดวะอ้าวซะงั้นเจียว เนาะเพก็ถอนหายใจอ้อยก็ตามใจแล้วกันนะ แล้วนายไม่ เอ่อ ตอนนี้นายน่าจะอยู่ที่โรงเรียนนะ นายควรไปได้แล้ว นี่เพ่บอกว่าเออ ก็คงไปเรียนแล้วก็ต้องหางานด้วยนะนี่เพกบอกว่า ผมต้องไปเรียนนะนี่เจนนี่บอกนะครับส่วนพระเอกก็เฮ้ยแล้วเธอล่ะทำไมไม่ไปหางานทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแม่ นายนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียวต่อล้อต่อเถียงฉันนั่นเองนะอืม ก็เธอเป็นคนเริ่มก่อนนี่ นี่แล้วก็คิดอะไรสักอย่างนะครับ นายกำลังคิดอะไรงั้นเหรอแล้วก็ถอนหายใจนะครับสูดอากาศหมายถึงถอนหายใจผมจำได้ <laughs> เฮ้ย ผม รู้สึกว่าตรงนี้มันกลิ่นดีสุดๆไปเลยเฮ้ยกินอะไรงั้นเหรอเจ้าบ้านั่นอาหารเช้านะไม่ใช่กิน กางเกงในของฉันหรอกนะ <laughs> ไปเถอะ และนี่ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วที่พ่อของนายเสียไปเนี่ยใช่ไหมใช่แล้ว นี่ โอเคก็จะคุยกันปกตินะครับก็เหมือนไม่ชอบกันนะครับแต่นายท้ายที่สุดก็เป็นเมียกูเหมือนเดิมเฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ไปเถอะทุกคน กลิ่นหอมอยู่ด้านล่างนี่เจนนี่นะครับทุกคนนะอ่ะมันก็ตั้งมาแล้วนะครับไม่ต้องตั้งนะครับลงไปเลย อุ้ยดับบี้ ว่าไงล่ะที่รัก ฉันกำลังทำกับข้าวอยู่ แล้วก็เวอร์ชั่นใหม่นะครับ จะมีตอนที่ดับบี้กระโดดมากอดเราด้วยนะครับ ก็ได้เจอฉากสวยๆใหม่ๆเลยนะครับ ทุกคนนะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียว นี่ครับทุกคน โอ้โหอลังมากฉากเมื่อกี้ เฮ้ย ฉันกำลังทำเบคอนให้นายนะ หมูสามชั้นเลยแหละ แล้วก็มีหมูสามชั้นด้วย นี่ โอ้โหทำไมเยอะจังเลยวะ เออผมยังไม่หิวเลยครับตอนนี้นะ ผมนัดกับเอริกไว้นะเอริกมันยังไม่ตื่นเลย เอาอีกแล้วงั้นเหรอ เอาหน้าแดกก่อนแล้วค่อยไปก็ได้นะ โอ้ใช่แล้วครับ ขอบคุณมากเลยครับ คุณนายดับบี้ขอให้มีความสุขอ้าวพระเอกไม่กินเลยนะ เกือบลืมไปเลย เมื่อวานฉันได้คุยกับนายแอนน่ะ เขากำลังหาคนไปช่วยเธอที่สวนอยู่อ๋อก็เบอร์ก็เรื่องเก่านะทุกคนนะ นี่ โอเคได้เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะไปจัดให้แล้วกันนะ โอเคง่ายมากเลยแล้วคนมีเงินนะ ก่อนที่จะไปเรียนเนี่ย โอเคได้เลยครับ หลังเลิกเรียนผมจะไปหาเธอแล้วกัน นี่แล้วก็มากอดหน่อยแล้วกันนะครับ นี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามันยากลำบากบ้าโรยดออืมฉันสัญญาว่าจะดูแลนายในเอ่อ <laughs> ฉันสัญญาว่าจะดูแลในนายให้ดีที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เงยหน้าแล้วก็สู้ต่อไปนะไอ้หนุ่มเอ๋ยป้า นี่ไง ดับบี้ก็สวยขึ้นเนาะอืมโอเค ทีนี้ก็ทำตาม quest เลยนะครับทุกคนนะ เราก็ไปหาเอริกที่บ้านนะครับ นี่ไง มาครับ โอ้ นี่ไงฉากใหม่ด้วย เอริกเพื่อนรักอ๋อว่าไงเพื่อนโบสวัสดีโบทำอะไรอยู่โบอ้าวว่าไงเพื่อนนี่กำลังเล่นเกมใหม่อยู่ตอนนี้นะเกมมันเรียกว่าอะไรวะเนี่ยซูบูชิบูชิเอ่อบูชิบักก้า <laughs> เบสบอลบันนี่เบเบิลในอวกาศก็เอาแบบว่าไปตีเบสบอลให้กระต่ายกระต่ายผู้หญิงน้อยๆ ไปตีเบสบอลอยู่กลางอวกาศทุกคน พระ <laughs> เอกยังงงชื่ออยู่เลยตอนนี้อ๋อดูนี่สิมันคือกระต่ายน้อยซามูไรสุดเซ็กซี่เล่นเบสบอลในอวกาศนะเพื่อนเอ้ยโอ้โหนี่มันเกมบ้าอะไรวะเนี่ยแล้วยังไงล่ะเกิดอะไรขึ้นยังไง ก็นั่นสินายเห็นไหมเนี่ยอุ้ยสาวๆนี่สวยสุดจัดเลยนะเนี่ยพลังของเธอนี่ฉันเออได้ up skill ของเธอไว้แล้วโอ้งั้นเหรอเพื่อน เออแบบว่าอ้าวเดี๋ยวอะไรวะเราไม่เห็นนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอืมนี่โอเค มันก็อาจจะแปลไทยมั่วๆหน่อยนะครับ <laughs> แต่มันไม่บอกว่าใครเป็นคนพูดนี่นะทุกคนนะเออเอาละฉันจะแสดงให้เห็นว่าฉันสามารถที่จะตีโฮมรันได้ใช่ไหมเอริกอ้าวนี่ไงมีคนเรียกเราหูยนี่ไงคุณนายจอห์นสันนะครับนี่จอห์นสันมาแล้วหูยเดี๋ยวอะไรวะนะวิ่งมามีโปเกมอนด้วยแล้วก็นินจาเต่านะครับพุ่งมาหาเราเลยเอ้ยขอบคุณมากครับปาทูน่า เอ่อโปะข้าวนะไอ้หนุ่มเอ้ยแล้วก็มีซอสแอปเปิลด้วยนะฉันทำให้นาย ขอบคุณมากเลยครับ นี่อ๋อเธอทำอาหารให้ให้เอริกไปโรงเรียนนะเป็นข้าวกล่องเองครับสวัสดีครับคุณจอห์นสัน โอ้เสียใจด้วยนะเรื่องที่พ่อของนายตายเนี่ย ทุกคนก็เสียใจนั่นแหละโอเคไม่เป็นไรผมโอเคดีครับ นี่อ่ะโอเค นี่ก็คุยกันเรื่อยเปื่อยนะครับเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากนะนายต้องผ่านมันไปให้ได้ โอ้ยหยุดคุยกันดีกว่าถึงเวลาแล้วครับโอเคเราควรไปจริงๆแล้วเออเออเออนี่ ไอ้หนุ่มหน้าพุดดิ้งของฉันนะครับก็คือน่าจะเป็น <laughs> หยิกแก้มลูกนะนี่แล้วก็มีจุดจุ๊บด้วยนะครับโอ้โหจง โอ้เอริกอะไรวะเนี่ยดีจังเลยรักนายมากที่สุดเลยนะเอริกเอ้ยอืมน่าจะเป็นเด็กที่วิเศษที่สุดในโลกเลยทีเดียวเชียวโอ้โหเอริกว่าโอ้สุดๆไปเลยครับจังหวะนี้ ไปกันเถอะ ทั้งสองคนขอให้วันนี้เป็นวันที่พิเศษนะเอาล่ะโจไปกันเถอะเฮ้ยผมขอด้วยได้ไหมโอ้ได้สิอ้าว <laughs> อ้าวพระเอกก็ไปนะครับแหมไม่ว่าจะกอดด้วยนะครับไม่ได้เลยทีเดียวเชียวมันสายแล้วนะเพื่อน คืนนี้เจอกันนะที่รักอืม นี่ไม่โอ้ยโบอะไรวะเนี่ยอะไรงั้นเหรอพวกเราจะสายแล้วนะโบโถมึงไปทำอะไรกับแม่กูเนี่ยไม่ได้เลยนะโอ้ยโอเคได้ได้ <laughs> นี่ไง quest ใหม่นะครับมันบอกเราเลยนะครับว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะนี่แล้วก็ดูตรงนี้ นี่กดตรงนี้ นี่เราเราควรรีบไปโรงเรียนซะไม่อยากสายในวันแรกนะเขาว่างั้นนะครับเห็นไหมเวอร์ชันใหม่เจ๋งดีนะครับอ่ะแล้วก็ไปที่โรงเรียนเลยทีนี้ อันนี้ยังไม่ไปโรงเรียนนะครับเนี่ยสิบสองนาทีแล้วจะบ้าตายอาจจะเล่นช้านิดหนึ่งนะไม่ต้องซีเรียสนะทุกคนเล่นแบบชิลๆแล้วกัน นี่ไงทุกคน จะกำลังเข้าสู่โหมดทีมโหมดแก๊งสาวกระต่ายสุดเซ็กซี่นี่พระเอก พระ <laughs> เอกก็ยังงงเลยครับอะไรวะเนี่ยพระเอกไม่สนใจเกมเอริกเลยนะครับเนี่ย นี่มีคำตอบอะไรบ้างไหมเนี่ยเอาใครครับเนี่ย เอาเพื่อนโบไงล่ะโอ้โหเราจะเจอกับมีอานะครับหน้าตาเธอเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับเนี่ย เฮ้ย นั่นใครนั่น อะไรงั้นเหรอ น่าจะเลือกหลุมไหนเนี่ยโอ้ยกูไม่รู้อ่ะเพื่อนกูสนสาวอยู่ตอนนี้นี่ไง หลุมแครอทกระต่าย หลุมแครอทหลุมกระต่ายเหรอเนี่ย หลุมก้นอะไรสักอย่างนะครับอ่ะหลุมแครอทเหรอนะครับมาถามไปนั้นผิดแล้ว นายต้องเรียก เก็บที่รูแครอทสิอ้าวถ้างั้นเชียวเออเออจ้างหัวมึงเถอะเพื่อน <laughs> เฮ้ยว่าไงมีอาเฮ้ยไม่ใช่มีอาโอ้มีอาหน้าเตี่ยตามเปลี่ยนภัยเลยครับเนี่ย เฮ้ยว่าไงโจนายมาเปิดช่องใหม่แล้วเหรอเนี่ยโธ่ <laughs> นายจะเปิดกี่ช่องกันเนี่ยเนี่ยโอ้สามช่องก็พอแล้วเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้ อ่ะเราจะไปที่ห้องห้องเรียนกันนะครับนี่ โอเคฉันรู้ นี่แล้วเธอก็เสียใจกับเราที่พ่อเราตายนะครับ ประมาณนั้นนี่โอเค ไม่เป็นไรขอบคุณ นี่ฟังนะเราต้อง เรียนรู้กันต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้ามีอะไรก็เรียกฉันได้เรื่องเกี่ยวกับการเรียนนี่ไงก็เข้ากับบทเก่านะก็คือถ้าเออไม่เข้าใจข้อไหนหรือว่าไม่เข้าใจบทอะไรก็ไปถามฉันได้อะไรอย่างนี้นะ นี่เธอบอกว่าเธออยู่ที่ห้องสมุดเหรอเฮ้ยมีอาจะเปลี่ยนที่อยู่เหรอครับเนี่ยต้องรอดูนะ นี่แล้วเธอก็ขอโทษเรานะที่ถาม เรื่องเกี่ยวกับพ่อตายอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนั้น โอเค ฉันควรไปแล้วล่ะ ฉันเรียนวิทยาศาสตร์กำลังเริ่มแล้วเร็วๆนี้ นี่นางสาวโอกิตะนะครับ ก็คืออาจารย์โอกิตะนะนี่อยู่ที่ห้องทดลองปฏิบัติการ เรื่องท้าทายจะเกิดขึ้นในวันนี้ นี่โอเค และทุกอย่างมันจะเสร็จสมบูรณ์ในตอนนี้แล้วก็หมายความว่าเธอกำลังทดลองอะไรบางอย่างนั่นเองครับเอาเอลิกบอกว่า โอเค ไว้คุยกันทีหลังนะเพื่อนโบนี่แล้วก็มี ฉากใหม่เลยเนาะนี่ไงก็มีคนมาตั้งเยอะทำอะไรกันวะเนี่ย <laughs> ทำอะไรกันเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าจะ เอ่อเปลี่ยนเกงให้กันอยู่หรือเปล่าก็เนี่ยไม่แน่ใจ <laughs> โคตรเกรียนเลยว่ะเกมบ้าเนี่ย น่าจะมีอะไรสักอย่างเป็นเงาๆหน่อยนะเอามาฮาหน่อยเอ้า แล้วก็มาเจอกับแด็กเตอร์ครับล็อกซี่ว่ะ หน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย แต่ล็อกซี่เปลี่ยนไปใช่ไหมเออเปลี่ยนไปหมดทั้งสองคนนะเออประมาณนั้นเปลี่ยนหมดเลยนะ เออผมอาจจะ ลืมนะเอาโอเค นี่เบกก้า ทำรีเทนเนอร์ตกลงในชักโครกรีเทนเนอร์ก็คือไอ้ไอ้ดัดฟันนะทุกคนนะประมาณนั้นหล่นในชักโครกกำลังหัวเราะแล้วก็เดินมานะครับเอ้า เจอกับไอ้ขี้แพ้สองคนเนี่ยแล้วก็ไอ้ขี้แพ้สองคน ไอ คิว ต่ำด้วยประมาณนั้นเอาทั้งนั้นเชียวอ้าวอยู่ดีๆล็อกซี่ก็ บอกเรานะครับว่า เฮ้ย ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะ เอออะไรเนี่ย ไอ้ขี้แพ้พ่อของนายไม่ได้ฆ่าตัวตายหรอกเหรอนะครับโอ้โหพูดแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่พี่ก็พูดคืนนะครับว่าเฮ้ยอย่างน้อยฉันก็ไม่ได้เติบโตมาในรถพ่วงหรอกนะนี่โอ้โหเอาเรื่องนะครับแต่แด็กเตอร์มันหัวเราะด้วยนะ เฮ้ยนาย ตายนี่อ้าวทั้งนั้นเจียวนะครับแด็กเตอร์จัดมัน เฮ้ยรอก่อนล็อกซี่อาจารย์สมิธกำลังมาน่ะ น่าจะถูก อาจารย์จับแล้วก็ไล่ออกจากโรงเรียนนะอ้าวทั้งนั้นเชียวแด็กเตอร์ไม่ฟังคำสั่งของล็อกซี่นะมันยังไม่จบหรอกนะไอ้เจียว ฉันจะจัดการนายเนี่ยในภายหลังอ้าวสังงานเชียวไปแล้วนะครับ นี่ไงอาจารย์สมิธมา <laughs> ในเวอร์ชันใหม่เนี่ยอาจารย์สมิธก็ไม่รอดไปอีกนะครับเนี่ยโอ้โหคุณปาช่วย เฮ้ยนายสองคนมานี่เดี๋ยวนี้นะ ไปเจอกันที่ห้องโถงของฉันเอ้ยขอโทษด้วยครับอาจารย์สมิธพวกเราไม่ได้ทำแบบนั้นเลย มา ใช่แล้วคุณผู้หญิงผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะเอาละหยุด รู้ไหมถ้านายไม่เชื่อฟังฉัน ฉันจะทำให้พวกนายสอบตกเหรออืม โอเคเหมือนอาจารย์สมิธจะไม่เล่นกับเราแล้วนะครับจังหวะนี้ <laughs> นี่คุณไม่รู้เหรอว่าพ่อของไอ้ดิโด้นี่มันเพิ่งตายไปเขาเศร้าอยู่นะครับอาจารย์นี่อาจารย์บอกว่า กูไม่ฟังพวกมึงหรอกกูจะไปตีก้นอ๋อกูจะอะไรเนี่ยอารมณ์แบบว่าถ้าแปลเป็นไทยมันอาจจะงงๆนะแต่ผมเข้าใจนะก็คือเธอจะเอาพวกเราไปตีก้นนะครับแล้วก็อาจจะ ทำการกักบริเวณอะไรสักอย่างเนี่ยนะอืม เอาล่ะแล้วก็ตอนนี้นะ ฉันจะไปคุยฉันอยากต้องการคุยเรื่องเกี่ยวกับเกรดของนายนะโจเกรดของนายนี่มันตกนะช่วงนี้นะ ไปเจอกันที่ห้องทำงานของฉันที่ชั้นบนนะได้แล้วครับ อาจารย์สมิธนี่ นี่มันยายปีศาจชัดๆเลยเอาล่ะใช่แล้วเดี๋ยวจริงจังไปเลยนะ อย่างน้อย อ๋อเฮลิบอกว่าฉันจริงจังนะเพื่อนเธอเหมือนราชินีปีศาจปีปีศาจผู้ชั่วร้ายใน เกม Warcraft เลยอย่างนี้นะครับอืม เอาล่ะโชคดีเพื่อนไว้เจอกัน นี่ เอกบอกว่าอะไรเนี่ย ฉันจำชุดล็อกเกอร์ของตัวเองไม่ได้อ๋อ เหมือนเราจะต้องไปที่ห้องล็อกเกอร์ก่อนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนี่ อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วเหมือนจะมี quest หนึ่งนะที่เราต้องไปแอบเอากุญแจที่ห้องเฮ้ยที่ เอ่อที่อะไรนะลืมแล้วว่ะเฮ้ย <laughs> ที่ห้องอาจารย์สมิธเนาะดู quest หน่อยแล้วกันนะห้องทำงานของสมิธอยู่ชั้นบนสุดต้องไปอย่างรวดเร็วอ๋อ อ่ะเราทำตาม quest นี้ดีกว่าให้บางง่ายขึ้นนะครับเวอร์ชั่นใหม่เนาะนี่ไงเราขึ้นมาเอ้า เจอไอ้นี่หว่าชื่ออะไรวะผมลืมแล้วนะนี่ไงไม่ได้เล่นนานอ๋อเคนวินนะครับเควิน เควินสายเหลืองนะครับเนี่ยโอ้ยสวัสดีเพื่อนเจอกัน วันแรกใช่สวัสดีโบยินดีต้อนรับน่ะชกมือกันหน่อยชกยังไงวะ <laughs> ขอโทษนะ เออแล้วก็เสียใจด้วยเรื่องพ่อของนายนะเพื่อนโอ้ใช่แล้วขอบคุณมากเลยเพื่อนเอ๋ย เออ อะไรวะ มีอะไรเกี่ยวกับผ้ากันเปื้อนไหมเหรอคืออะไรวะเอ้าเป็นภาษาอังกฤษเฉยเลยว่ะ อืม อ๋อ เหมือนเราจะต้องไปทำอะไรสักอย่างกับอาจารย์โอกิตะด้วยนะครับ มี quest นะครับ ถ้ามีอะไรบอกฉันด้วยนะ โอเค ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายมาหลายสัปดาห์แล้วอ่ะ คืออะไรวะ <laughs> ยังออกไปเที่ยวยิมนั้นอยู่งั้นเหรอเพื่อน โอ้รู้แล้ว อ๋อแสดงว่าไอ้เคนวินนี่มันจะไปอยู่ที่ออกกำลังกายใช่ไหมอ๋อ มันน่าจะอยู่ที่ เอ่อ ที่ออกกำลังกายของลุงสมรักใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ย อ๋อ นี่ไงถูกต้องด้วย เรามีผู้ฝึกสอนมวยไทยคนใหม่ด้วยที่นั่นนะ อ๋อ นี่ไง เราจะได้เจอกับสาวคนใหม่เนาะที่เป็น เอ่อ ผู้หญิงเนาะชื่ออะไรวะเนี่ยต้องรอดูนะ นี่โอ้มันเจ๋งมากเลยมวยไทยใช่ไหมใช่แล้วพี่ชายคิกบ็อกซิ่งนะเพื่อนเอ้ยคุยเยอะจังเลยวะเนี่ยอาจารย์รออยู่นะเพื่อน <laughs> อ่ะโอเคนั่นก็คือจิตวิญญาณของผู้ชายต้องไปชกมวยอะไรอย่างงี้แกว่างั้นโอ้ผมเฮ้ยเราควรไปแล้วนะเพื่อนเฮ้ยต้องไปที่อาจารย์ห้องอาจารย์สมิธให้ตายเหอะคุณลืมแล้วเนี่ย <laughs> ไว้เจอกัน นี่มันบอกว่าถ้าอยากเจออะไรก็มาอยู่มาเจอกันที่ห้องอาหารได้นะครับแกว่างั้น ห้องอาจารย์สมิธน่าจะตรงนี้เนาะนี่ไงมาแล้วเฮ้ยแอนนี่ว่ะเฮ้ยเจ้ามาช้าเนี่ยคุยกับใครอยู่วะนี่เราเป็นจำเป็นต้องหารือเรื่องสำเร็จการศึกษาของนายนะโหมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอจารย์ดูนี่สิเกรดของนาย วายเฮ้ยติด F เลยว่ะ <laughs> ถ้ามหาลัยติด F นี่ต้องเล่นเฮ้ยต้องเรียนใหม่นะครับทุกคนนะโอ้โห <laughs> โหดเกินจานเนี่ย โอ้ยมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยโอ้ใช่ฉันก็บอกนายอยู่แล้วเนี่ยเออผมขอโทษด้วยครับพอดีพ่อผมเสียนะครับอืมเงียบไปเลยแอนนี่อะไรวะแอนนี่มันพูดแทรกมาเหรอในสถานการณ์เช่นนี้นะฉันไม่อยากจะให้นายซ้ำชั้นเรียนอีกปีหรอกนะแต่ฉันจะขอแนะนำให้นายนะไปทำงานที่นายพลาดไปเพื่อเพิ่มเติมเกรดของนายอ๋อพูดง่ายๆก็คือแก้ศูนย์ครับทุกคน <laughs> แก้ศูนย์แก้มสอนเดียวกันเลยนะครับจังหวะนี้แต่ถ้ามหาลัยติด F ต้องเรียนใหม่อย่างเดียวเนาะแต่อาจารย์ไม่อยากจะให้เราเรียนใหม่นะครับประมาณนั้นอืมก็เลยอยากให้เราไปแก้กับอาจารย์นี่ครับพระเอกก็เลยได้เมียเอ่อทุกคนเลยนะครับแต่ว่านี่กับอาจารย์ทุกวิชาโอ้กูจะบ้าตายเกมบ้าเนี่ย <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะจัดให้แล้วกันนะโอ้ต้องไปเอาอะไรสักอย่างที่ล็อกเกอร์นะครับอาจารย์นะมันเร็วเกินไปผมอ่านไม่ทันอย่าทำให้ฉันผิดหวังนะเจียวโอเคขอบคุณมากจัดไปครับอาจารย์ master key นี่เอ่อฉันจัดให้นายแล้วอ๋อเราจะต้องมาขโมยเหรอไม่ต้องขโมยหรอกมั้งเพราะว่าอุ้ยนี่ไงรูปใหม่เลยว่ะเราต้องไปที่ตู้ล็อกเกอร์นะทีนี้นี่ไงฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันลืมชุดอ๋ออ๋อโอเคพระเอกต้องไปเรียนนั่นเองครับทุกคนนะแล้วก็ไปเอาชุดที่ห้องล็อกเกอร์นะครับทีนี้นี่ไงตรงนี้ เอ่อฉันควร จะรอแอนนี่อยู่ข้างตู้เก็บของเหรอฝั่งนี้เหรอ ตู้เก็บของอ๋อตรงนี้นี่ไง <laughs> กูจะบ้าตาย แอนนี่เอา ตู้ล็อกเกอร์มาให้เราไม่ใช่ ไอ้กุญแจล็อกเกอร์มาให้เรานะครับนี่อุ้ยเอามาจากตรงนั้นเลยเหรอ นี่ก็คือตู้ล็อกเกอร์ของนายจริงเหรอ ใช่นะเซ เรียกฉันได้เลยฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้และฉันก็เป็นผู้ช่วยของอาจารย์สมิธด้วยนะ นี่ และฉันก็รู้นิติภาวะแล้ว คุณมี master key ติดตัวตลอดเลยเหรอก็คือแอนนี่มันมีกุญแจทุกตู้เลยนะครับเธอบอกว่าใช่ ฉันเป็นคนเก็บของด้วยแล้วก็อะไรต่างๆช่วยเหลืออาจารย์สมิธนะนายอย่างโง่ไปเลย แล้วเธอก็บอกว่าจะเก็บของโง่ๆไว้ที่ตู้เยอะนะเพราะว่าฉันรู้หมดอะไรอย่างงี้นะครับประมาณนั้น นี่แล้วเราก็ต้องรีบไปเรียนกรีฑาเหรออ้าว เฮ้ยเอ้าเราเปิดไม่ได้เหรอว่าได้อะไรนี่ไงแล้วก็มีเกรด F นะครับ แล้วก็มีรูปอะไรสักอย่างไม่เยอะเลยว่ะเอ้า นี่อาจารย์สมิธ ครูใหญ่มีกุญแจหลักในห้องทำงานที่ไหนสักแห่งฉันต้องทำฉันต้องไปเอามันเพื่อมันจะมีประโยชน์กับฉันในภายหลังอ้าว แต่จะต้องไปขโมยเหรอแต่ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออกไป อ่าไปที่สนามเนาะไปหาอาจารย์หัวชมพูทุกคนประมาณนั้นนะครับโอเคครับก็เดี๋ยว save ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับพอจะเล่นละเอียดไปเนาะแต่ก็สนุกดีนะไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับสำหรับเกมนี้โอเคครับก็ ฝาก donate กันด้วยนะครับเอ่อลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับจะได้มีคลิปต่อๆไปนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวมาเล่นกันต่อนะแบบชิวๆนะครับช่องนี้ชิวๆเอาโอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม